มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศเป็นใจขนาดเลยจ้ะ ทำก๋วยเตี๋ยวกินสิคะ จะรออะไร น้ำซุปเริ่มแล้วนะคะทุกคน เอาน่องไก่มาถลกหนัง แต่เราไม่ถลกเองนะคะ นี่คือซื้อแบบน่องไก่สำเร็จรูปมาเรียบร้อยแล้ว ต้มน้ำซุปลงเครื่องเทศตามที่เขามีในซอง หลังจากนั้นก็นี่เลยค่ะ โหระพา 1 ช่อกับใบเตยนะคะ เอาลงไปเลยจ้า เพื่อให้ความหอมเข้มข้นยิ่งกว่าเดิมนะคะ ใครที่ชอบอะไรร้อนๆนะคะทุกคน นี่คืออีกหนึ่งอย่างแนะนำไปเลยจ้า ลองชิมดูนะคะ รสชาติได้เรื่องเลยทุกคน ว้าว สุดๆค่ะ ดูนะคะ มาทานด้วยกันค่ะทุกคน เตรียมพร้อมละ เหลือแค่ลูกชิ้นลงนะคะ เอาล่ะทุกคน ตอนนี้จัดเสิร์ฟได้เลยจ้า บอกเลยขอน้ำซุปร้อนๆราดลงไปก่อนนะคะ ในถ้วยเส้นเนาะ เห็นไหมคะ
Dat is wel bekend. Dat is Speelden. Team zou erbij zijn. Werd ons hier ingefluisterd ten opzichte van Tabor 2015. Dat zit hem dan uiteraard niet in
เสร็จเลยจ้า
Eindelijk met een geeltje ergens extern.
น้ำพริกเผาละลายดีๆนะคะทุกคน นี่คือก๋วยจั๊บนะคะทุกคน ก๋วยจั๊บลูกชิ้นเอ็นนะคะ อร่อยเลยละจ้ะ มา ใครต้องการปรุงเครื่องอะไรต้องปรุงเองนะคะ เพราะว่านี่คือห้ามกินเผ็ดเยอะ ตามหมอสั่งเลยจ้าทุกคนค่ะ ร้อนๆสักถ้วยไหมคะ มาจ้า